ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นงานเข้าใหม่ผ้าหลุดจำนำช่วงนี้ผ้าหลุดจำนำเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่ผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,600 บาทนะคะ งานเข้าใหม่วันนี้ 1,600 บาทค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นลายเขาเรียกว่าลายค่ะ ลายนางงามนะคะ ค่ะจะออกโทนสีม่วงนิดหนึ่งนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ จะอยู่นี้ราคา 1,600 1,500ค่ะ และเป็นเที่ยวนะคะ ค่ะบางทีก็ 1,500บางทีก็ 1,600ค่ะ ค่ะ เพราะว่าการจำนองกะจะไม่เหมือนกันนะคะ ราคาค่ะ อันนี้ลายนางงามค่ะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงนะคะ 1,600 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าขอตัวนี้ค่ะ ค่ะขอ พญานาคค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าขอพญานาคนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ เป็นขอพญานาคนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ เชิงล่างเป็น ค่ะ เป็นอันนี้ค่ะเป็น ค่ะ ค่ะเป็นช้างน้อยนะคะ ค่ะพื้นนี้ขอพญานาคค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เรียกว่าลายไอ้ร้อยดาวนะคะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะร้อยดาวค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะร้อยดาวค่ะ ค่ะได้มาบ่อยนะคะ ค่ะจะเอาเป็นของฝากของขวัญให้กับคุณยายคุณย่าของเราก็เหมาะสมนะคะ เดือนหน้าก็เป็นเดือนสิงหาเป็นเดือนให้ของขวัญผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่คุณยายคุณย่าจ้ะ 1,600 บาทค่ะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะช่วงนี้สีฟ้าขายดีนะคะเพราะว่าท่านจะเอาไปเป็นเพราะว่าช่วงวันแม่ค่ะ ค่ะ12สิงหาก็เดือนหน้าค่ะเตรียมค่ะเตรียมพอดีเลยค่ะเพราะว่าที่จะเราจะตัดจะเย็บเรียบร้อยค่ะ 1,500 บาทค่ะไอ้ 1,600 คุณแม่พูดผิดนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าค่ะฟ้า ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสีฟ้าค่ะสวยค่ะ ค่ะท่านใส่ออกบุญดอกงานค่ะช่วงวันแม่นี้ค่ะเป็นงานวันแม่นะคะ ค่ะ12สิงหาค่ะสีฟ้า ค่ะคนเริ่มเทิมถามหาสีฟ้าแล้วค่ะ ค่ะลูกค้าเริ่มถามหาสีฟ้าแล้วนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะเขาเรียกว่าลายอันนี้ค่ะลายคมห้าค่ะ 1,500 บาท 1,600 บาทนะคะ คุณแม่เคยขาย 1,500 ซื้อมา 1,500 ขาย 1,500 ค่ะพูดผิดขออภัยนะคะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะสวยค่ะ ค่ะ 1,600 บาทสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะลายสวยนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นล็อกค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรค่ะ ค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะเพราะว่าให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะเพราะว่าเราจะได้ส่งภาพผ้าให้ดูนะคะ ค่ะเป็นลายนางงามสีม่วงค่ะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงก็สวยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นสีฟ้าใสค่ะสวยค่ะ ค่ะสีนี้ค่ะก็ใส่สีน้ำเงินสดค่ะ ลายนกลายแหวนเพชรค่ะลายจี้เพชรนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีน้ำเงินค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายช่องทางน้ำไหลนะคะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะผ้าเข้าใหม่วันนี้หลุดจำนำมีแต่ผืนสวยๆเลยค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ นี่ก็พื้นผ้าเป็นสีม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ3ตะกอทอมือความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะคุณแม่ออกรายการทุกวันนะคะ ถ้าแม่รักเจ้าเก่าค่ะแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าผ้าไหมสวยสุรินทร์ไม่มีการโชว์ด้านหลังนะคะตั้งกล้องได้ตรงไหนคุณแม่ลุยเลยค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สีฟ้าค่ะ ค่ะก็ลายเชิงสไลด์ทางด่วนนะคะ 1,600 บาทนะคะวันนี้นะคะ ค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนสีฟ้าค่ะวันนี้ช่วงนี้ค่ะสีฟ้าก็จะขายดีอยู่นะคะถ้าสีฟ้าค่ะ ค่ะบางท่านก็เอาไปไว้ตัดไอค่ะวันงานวันแม่ค่ะ แม่หลวงแห่งชาติค่ะ12 สิงหาพระราชินี รัชกาลที่10นะคะรัชกาลที่9นะคะพูดผิดนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ 1,600 บาทค่ะ วันนี้หลุดจำนำ 1,600 นะคะเพราะว่า ไอ้มันอยู่กับการที่ ขลาดตอนประจำนี้ค่ะถ้าเอาเงินสูงเงินเยอะเขาก็จะได้เพิ่มค่าขึ้นอีกค่ะ อันนี้ก็ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ3ตะกอทอมือนะคะลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ป้ายหลุดแป๊บนึงนะคะขออภัยป้ายหลุด ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายเข้าใหม่นะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะใส่ออกบุญไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ก็ป้ายหลุด ค่ะนี่ก็ร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานร้อยดาวค่ะลายร้อยดาวนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเป็นงานของขวัญของฝากนะคะเป็นงานนี้ค่ะเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ ค่ะญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะท่านก็ ค่ะเป็นของไหว้วันเกษียณของฝากงานเกษียณก็เหมาะสมนะคะราคานี้ค่ะ ค่ะพอเอื้อมมือถึงนะคะพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะหมายเลข18นะคะลายร้อยดาวนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดอกแก้วกับดอกลาวดีนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ ใส่ได้นะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่ง ให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็งานขาวดำก็สวยนะคะ ค่ะหยาดผลค่ะสวยค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้งานขาวดำก็ <coughs> โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ก็ได้ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายใหม่นะคะ ค่ะงานค่ะเป็นสีฟ้าไอสีฟ้าครามค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่นะคะเป็นลายใหม่ค่ะคุณแม่ก็บรรยายแบบว่าไม่ได้ถามช่างค่ะ คุณแม่ก็เป็นแผนกขายค่ะเราชอบใจผืนไหนก็ โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะรู้แต่ว่าดาวล้อมเดือนหรือดาวล้อมอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคุณแม่ก็ อธิบายยากค่ะเพราะว่าคนมัดหมี่อยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะเหมือนดาวล้อมเดือนนะคะดูแล้วค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ร้อยดาวเหมือนกันนะคะหมายเลข14ค่ะ ค่ะร้อยดาวก็ดูแต่ลายร้อยดาวแต่เราชอบสีไหนก็โทรทักโทรบอกคุณแม่ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะลายนาคีค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะนี่ลายนาคีคุณแม่จำได้ดีอยู่ค่ะลายนาคีเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายนี้ก็สวยนะคะจี้เพชรก็สวยงามมากค่ะผืนผ้าออกโทนสีน้ำตาลนะคะ ค่ะจี้เพชรสวยค่ะ สีโกโก้ออกสีโกโก้ก็สวยนะคะ ค่ะเนื้อผ้าดีค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ผืนนี้ลายดอกกระเจียวค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ดอกกระเจียวค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ สามตะกอทอมือนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าดอกกระเจียวค่ะลายดอกกระเจียวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะดอกจากกระเจียวจะมีสองสีนะคะ ค่ะจะมีพื้นตัวนั้นพื้นสีน้ำตาลตัวนี้พื้นสีเขียวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะลายดอกกระเจียวสวยนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ประตูวังค่ะ ลายมงกุฎเพชรนะคะสีม่วงนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผืนนี้ก็สวยค่ะ ค่ะนี่ก็ดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวมี3ผืนนะคะ ผืนหนึ่งน้ำตาล ผืนหนึ่งเขียว แล้วก็ผืนนี้เป็นสีน้ำเงินสดนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ อันนี้ลายดอกกระเจียวค่ะ สีน้ำเงินสดนะคะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนก็โทรทัก โทรบอก โทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ นี่ลายเรือหงส์ค่ะ สวยงามมากค่ะ 1,600 บาทนะคะ เป็นลายเรือหงส์นะคะ ค่ะ พื้นผ้าออกสีชมพูพัดเทลค่ะ ค่ะ เป็นชมพูพัดเทลนะคะ สวยนะคะ ค่ะ ผ้าวันนี้ผ้าหลุดจำนำได้มา 1,600 นะคะ ค่ะ มันอยู่ที่ ผ้าหลุดจำนำนี่ค่ะ อยู่ที่การตอนไปจำนองจำนำกันแล้วค่ะ ตกลง ถ้าตกลงเอาเงินราคาสูง ค่ะ เขาก็ได้ตั้งราคาออกให้คุณยายคุณแม่ก็เป็นราคาสูงเหมือนกันแต่ผ้าคัดเกรดค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ เรียกว่าลายเรือหงส์นะคะ สวยค่ะ ค่ะ ผืนนี้ ติดกับหัวกับหาง แป๊บนึงนะคะ เพราะว่าแอดมินติดให้กับหัว ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เขาเรียกว่าลายสร้อยดอกหมากนะคะ ค่ะ ลายสร้อยดอกหมากนี่ค่ะนานแล้วค่ะ กำลังเห็นค่ะ เป็นงานตัวนี้เป็นงานของอันนี้ค่ะ ค่ะ เป็นงานสร้อยดอกหมากเป็นลายประจำจังหวัดมหาสารคามนะคะ ค่ะ สร้อยดอกหมากประจำสารคามค่ะ ลายสร้อยดอกหมากค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะขาวงาช้างนะคะ ค่ะเป็นสีขาวธรรมชาติค่ะสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ อันนี้สีธรรมชาตินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเขียวเหนียวซับค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ คัดเกรด A นะคะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะช่วงนี้ผ้าหลุดจำนำเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจตึงตัวมากค่ะ ค่ะมีแต่คนเข้าโรงจำนำไม่โรงจำนำตัวนี้เป็นของเอกชนนะคะเพราะว่า ร้านนี้ค่ะรับซื้อผ้าไหมทั้งรับจำรับซื้อรับขายนะคะ ค่ะแต่จำพวกนี้จะจำไม่นานนะคะ อีกไม่นานเขาก็หลุดเขาก็เอามา โปรขายค่ะ หัวกลับหัวกลับหางอีกแล้ว ค่ะผืนนี้เป็นสีอันนี้ค่ะ สีกะปิค่ะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะสีกะปินะคะ ทางนี้เป็นทำแบบนี้นะคะเวลามันอยู่เนี่ยก็ป้ายพับเข้ามามันก็ไม่เป็นไรค่ะมองเห็นนะคะถ้าชอบนะคะ ค่ะเป็นสีกะปิค่ะ 1,600 บาทค่ะ นี่ก็สวยค่ะนี่ก็ฟ้านะคะ ค่ะสีฟ้านี้ก็ ค่ะ อีกเดือนหน้าก็เป็นวัน 12 สิงหาวันพระราชินีค่ะ รัชกาลที่ 9 นะคะ ค่ะ เราเตรียมผ้าค่ะจัดชุดไว้ค่ะ สีฟ้าสวยมากเลยค่ะผืนนี้ ค่ะเขาเรียกว่าขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะ พื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นลายบายสีค่ะ บายสีบายสีก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีค่ะ อันนี้ก็เป็นขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเราเตรียมไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าถึงวันก็ไม่ค่อยมีนะคะ สีฟ้าเนี่ยค่ะ ค่ะใส่ไปวันแม่ค่ะ เดือนอีกค่ะ เดือนหน้าก็เป็นเดือนสิงหาค่ะ ค่ะ เป็นวันแม่แห่งชาติของเรานะคะ 12 สิงหาค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ นี่ก็ขอก้นหอยล้อมดอกแก้วค่ะ พื้นผ้าเป็นออกโทนสีเขียวอันนี้นะคะ เขียวมิ้นค่ะ อันนี้เป็นเขียวมิ้นนะคะ 1,600 บาทค่ะ 3 ตะกอทอมือค่ะ เป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็ อันนี้เราก็ใส่ไปวันแม่ได้นะคะ ค่ะออกโทนสีนี้ค่ะ อันนี้เขียวมิ้นนะคะ ฟ้ามิ้นค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าฟ้ามิ้นค่ะ ฟ้ามิ้นค่ะ ค่ะสวยค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ ขอล้อมดอกแก้วค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะขอให้บุญรักษาพาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ คุณแม่ก็โชว์แต่สร้อย 18K ของคุณแม่นี่แหละ